ดูดวงชาวราศีมังกรครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาพ้นวันที่3กรกฎาคมครับผมการงานการเงินความรัก ครับผมก่อนอื่น ครับผม ศัตรูเยอะมากแนะนำให้ท่านพบภัยรีพินาศ ครับแต่มารเข้าแทรก แนะนำให้พบปางปราบมาร มารเป็นยังไงมารชอบกระซิบข้างหูครับชอบผลักคนโดนจิตโดนใจ จนโดนจิตไปทำด้านไม่ดีนะ เอาให้คิดสับปะดนให้คิดนู่นคิดนี่ให้แค่ด่า ผู้หลักผู้ใหญ่ด่าผู้ที่สูงศักดิ์ ด่าคนมีบุญ ครับผมจิตมันจะเข้าแทรกครับอันนี้เป็นความเชื่อนะจ๊ะ มีมารครับพบปางปราบมาร มีศัตรูพบภัยลีพินาศ ครับโบราณว่าไว้องค์ละ250 บาท ส่งฟรีครับทักไลน์มาซันนี่4289ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้การงานเป็นยังไงเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร ครับ Wheel of Fortune มันเกิดขึ้นในโชคชะตาสำหรับหมอซันตีความทันทีว่ามันกำลังจะหมุนเปลี่ยนแปลง ครับเปลี่ยนทางด้านดีหรือไม่ดีอีกเรื่องหนึ่งครับต้องค่อยๆดูครับแล้วดีหรือไม่ดีเอาเปิดไพ่กันหน่อย นะครับเปิดไพ่กันหน่อยเอาตกตำแหน่งได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมาย หลากหลายอาชีพถือว่าเป็นเรื่องดี ครับดวงชะตาการงานของคุณกำลังจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จท่านจะได้รับถ้วยทองได้เจอเพื่อนเก่าเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนคุณหนุนนำหรือว่าลูกค้าเก่าก็ได้นะจะกลับมาซื้อท่าน นะครับเรื่องการงาน ครับดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์เพราะว่าเรื่องราวต่างๆกำลังจะกลับมาถือว่าเป็นเรื่องดี ดวงชะตาของท่านได้เจอ partner ที่ดีได้เจอคนที่ใช่เจอคนที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเรื่องการงาน แล้วผมดวงชะตาคุณจะได้เจอคนที่เข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานของคุณเราคุยกันมันปีเป็นคุยนะผูกขาดกันยาวๆแล้วผม The Magician สายยานทวยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองได้รับเหรียญทองส่งมอบรับสิ่งดีๆให้กับท่านแปลว่าการงานกำลังจะมีเกณฑ์ชะตา เขาเรียกขยับขยายครับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ครับการเงินเป็นยังไงเอาเปิดไพ่เสียงท้ายหน่อย ครับการเงินตกตำแหน่งเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคแปลว่าจากไม่มีก็จะดีจะมี จากมีอยู่แล้วก็จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแล้วมีเงินมากขึ้น ตรงนี้เฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น ครับในดวงชะตาเรื่องการเงินปัญหาต่างๆมีไหม ครับผมเรื่องราวเด็กน้อยนำพาซึ่งความประสมเร็จหรือเรื่องเสียเงินเสียทองก็ได้ ครับเสียแบบ เสียเงินใช่เหตุครับผมเสียเงินใช่เหตุแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ถือว่ามองไปทางด้านบวกแล้วกันเราไม่ไปด้านลบครับด้านบวกก็แปลว่าจะมีการพลิกเปลี่ยนแปรผันไปทางด้านที่ดีจะมีแก้วแหวนเงินทองคนอายุน้อยกว่านำพามาให้ ซึ่งการเปลี่ยนแปลง ดวงชะตานี้ปัญหาต่างๆมีไหมมีดวงท่านตกตำแหน่งยาจก ตำแหน่งยาจกคืออะไรนะผมในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งยาจกแปลว่าโอกาสทองมาน้อยเหลือเกิน ครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นนานๆทีมาหนครับนานทีปีหน มาทีนึงโอ้โหกว่าจะมา ครับไม่รอชาติหน้าเลย เพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเข้ามานานๆทีท่านต้องรีบคว้าไว้ ครับอย่างเช่นคนเขาบอกว่าดวงกำลังจะนะครับจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคนะผมเลข ส่วนตรงนี้รีบจัดการทำในสิ่งที่ท่านวาดฝันเอาไว้ ครับผมการที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียทำตามกฎแบบแผนทุกสิ่งทุกอย่างมีกฎการเงินการงานการเงินความรักมีกฎของเขาทำตามแบบแผน justice ตรงไปตรงมาตามกฎนะผมเท่าไรก็ต้องเท่านั้นอย่าไปตกติกอย่าไปซ่อนเร้น นะผมพูดอะไรออกไปแล้วก็ต้องตกลงแล้วต้องซื้อต้องจ่ายครับอย่าไปพลิกแพงไปเดี๋ยวจะทำให้ชีวิตพัง ครับผมจิตใจที่อ่อนโยนจะส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ทันที่ท่านจะได้ส่งมอบเรื่องราวต่างๆทำนำพาซึ่งความประสมเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเหรียญใหญ่เริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตา แปลว่าดวงนี้เทวดาโอนเงินมาให้ส่งมอบเหรียญทอง เหรียญใหญ่เริ่ม นะตกตำแหน่งชะตาชีวิตที่ดี นะผมโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาเปิดขึ้นมาเป็นตกตำแหน่ง The Lover ถ้าบอกว่าทางด้านเรื่องการเงินตกตำแหน่ง The Lover ก็เรียกว่านะครับมีคนผู้มีบุญกุศลวาสนามาสนับสนุนค้ำชูในดวงชะตาการเงินการงานการเงินของท่านจะราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมแปลว่าดวงชะตาการเงินการงานของท่านกำลังจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคตกตำแหน่งที่ดีเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดตั้งแต่วันที่3กรกฎาคมนี้ ดวงชะตาจะเปิด การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงเปิดขึ้นมานะผมจัดหนักจัดเต็ม เรื่องราวต่างๆเข้ามาปิดกั้นศัตรูเยอะพบภัยรีพินาศ ครับมารเยอะนะครับชอบเข้ามาแทรกในจิตใจชอบด่า ครับผมมันไม่ใช่เรานะย้ำก่อนนะไม่ใช่เรานะ มารมันคือจิตมันเหมือนกับจิตของเราบางคนบอกต้องไปศรีธัญญาแล้วอยู่ดีพูดเองเออเอง ครับหมอซันตีความมารเข้าแทรก ครับก็เหมือนโดนผีเข้านะ แต่ว่าหมอซันเรียกมารมันไม่ใช่ผี มารเข้าแทรกจิตใจเพราะฉะนั้นปางปราบมารช่วยได้ ครับผมติดตัวไว้250 บาทส่งฟรี ครับด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง The Moon มนต์เสน่ห์มนต์จันทราอำนาจบุญบารมีวาสนาไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงนะเกี่ยวกับ The Moon ไม่เกี่ยวกับความตึงเครียดนะไม่ไปด้านนั้น แต่เกี่ยวกับมนต์เสน่ห์นะครับดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาสนับสนุน ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาทางด้านเรื่องความรักเพราะฉะนั้นความรักของคุณต้องมีเสน่ห์แรงเพราะฉะนั้นแต่งตัวสวยๆ เซ็กซี่เย้ายวนใจ ดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาสิจ้า พร้อมแล้วนะจ๊ะนะหมอซันพร้อมแล้วนะจ๊ะเข้ามาสิจ้า ครับผมดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง8ไม้เท้าให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าครับผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตามุ่งตรงจัดหนักอย่าไปกลัวกับปัญหาต่างๆสิ่งที่เกิดขึ้นในโชคชะตาอย่าไปกลัวใดทั้งสิ้น จิตใจที่อ่อนโยนจะส่งมอบถ้วยทองก็แปลว่าจะมีคนนะผมเป็นคนที่ มีจิตใจที่อ่อนโยนนะผมไม่พร้อมที่จะปะทะไม่พร้อมที่จะความรุนแรงใดทั้งสิ้น เข้ามาส่งมอบถ้วยทองให้กับท่านมอบดอกกุหลาบให้กับคุณก็ได้นะ ก็แปลว่าคุณจะได้แฟนสวยแฟนหล่อแฟนรวย ครับผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาราชสีห์มานอนซบตักดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความประสบความสำเร็จว่าโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ต้องระแวดระวังนะผมถึงแม้ดวงชะตาเปิดก็จริงแต่ก็ระวังคนใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายทุกคนต้องเอาตัวรอดเป็นเรื่องปกติแต่ว่าท่านก็ต้องดูว่าเล่ห์เหลี่ยมในครั้งนี้มันเป็นคนเป็นลักษณะแบบไหนที่นำพาซึ่งความพังพินาศหรือเปล่า หรือว่านำพาซึ่งความประสบความสำเร็จอ๋อเล่ห์เหลี่ยมเพื่อความดีนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ตามติดกับคนที่มีบุญกุศลวาสนา ครับดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งบุญให้ท่านแกะสลัก นะผมประดิษฐ์ประดอยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆและบุญกุศลวาสนาจะเข้ามาประเดประดังเข้ามาสู่ตัวท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่ผมไม่นานไม่ช้าดวงนี้จะตกตำแหน่ง Temperance จะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับข่าวดีข่าวสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูทางช่องได้นะครับผมขอให้ได้แช่มชื่นราบรื่นไปไม่ได้ด้วยดีครับ สวัสดีครับ